สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบแอปเปิลยาง หรือว่าใบแอปเปิลสตาร์ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับนำใบแอปเปิลยางมาหนึ่งใบครับ เสร็จแล้วม้วนจากฝั่งโคนเข้ามาครับ มาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็แม็กไว้ครับ พลิกกลับครับ ม้วนจากฝั่งหางใบครับ ม้วนเข้ามาถึงตรงกลางนะครับ แล้วก็แม็กไว้ครับ แค่นี้ก็จะได้กลีบกระทงแล้วนะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนการติดกลีบครับ วางกลีบไปที่ขอบท่อนกล้วยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ตะปูเข็มครับ ปักยึดไว้ครับ กลีบต่อไปครับ ติดกลีบลักษณะนี้ไปจนรอบกระทงนะครับ ติดกลีบชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ ชั้นที่สองวางกลีบสับหว่างครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ประดับดอกไม้ลงบนกระทงลอยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ปักเทียนและธูปลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบแอปเปิลยางหรือว่าใบแอปเปิลสตาร์ครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ